ส่องภาพล่าสุดน้องเรซซิ่ง ลูกชายของแพท ณปภา หล่อจนแทบจำไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ถึงว่าจะมีลูกแล้ว แต่ความฮอตนั้นไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย สำหรับแพท ณปภา ที่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ตอนนี้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ความสวยและความฮอตก็ไม่เคยหายไป ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้สาวแพททำหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และทำหน้าที่ดูแลลูกชายเอง ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงส่วนตัว เราจึงเห็นได้ว่าแพทอยู่ที่ไหนก็มักจะเห็นลูกชายน้องเรซซิ่งอยู่ด้วยเสมอก่อนหน้านี้ก็ทำเอาทางด้านสาวแพทคาดไม่ถึง น้องเรซซิ่งวัยห้าขวบ เอ่ยปากบอกอยากอยู่คนเดียว โดยทางด้านสาวแพทบอกว่าลูกชายอยากเป็นเกมเมอร์ plan ของเขาเมื่อโตขึ้น บอกว่าจะขอออกไปอยู่คนเดียว เขาบอกจะสร้างห้องเกม แล้ว stream เกม ทำเอาเรา stun เลย ก็ถามเขาว่าแล้วแม่ล่ะ เราเลี้ยงกันเหมือนเพื่อน คุยกันทุกเรื่อง เรียนรู้ไปด้วยกัน และล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องเรซซิ่ง ลูกชายของสาวแพท ณปภา ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องเรซซิ่งโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมหล่อขึ้นกว่าเดิมมาก งานนี้ทำเอาสาวเล็กสาวใหญ่แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ